สวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับจะนำเหรียญหลวงปู่แหวนสุจิณโณอีกหนึ่งรุ่นนะครับ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็คือเหรียญหยดน้ำนะครับ หลังพระพุทธ หลวงปู่แหวนสุจิณโณ วัดดอยแม่ปั๋ง อำเภอพร้าวนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเหรียญนี้นะครับจัดสร้างโดยกองกษาปณ์นะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับ เหรียญค่อนข้างหนานะครับ มีน้ำหนักทีเดียวนะครับ รูปแบบพิมพ์ก็สวยงามนะครับ เหรียญนี้ ด้านหน้าเหรียญนะครับ ก็จะเป็นรูปของหลวงปู่แหวนสุจิณโณนะครับ พิมพ์ครึ่งองค์นะครับผม เรามาส่องดูกันนะครับ ดูใบหน้านะครับ ความสวยงามของพิมพ์นะครับ นี่ดูรายละเอียดผิวต้องเรียบตึงนะครับ เหรียญปั๊มครับ เหรียญก็เขียนว่าสุจิณโณนะครับ สองห้าสองห้า ออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ครบ สองร้อย ปีกรุงรัตนโกสินทร์นะครับผม เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญพิธีใหญ่นะครับผม ครับ ส่องดูนะครับ ใบหน้าท่าน เดี๋ยวมาส่องดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับผม เป็นเหรียญพระพุทธนะครับ ก็มีคำนะครับเขียนนะครับ ธัมโม สุจิณโณ สุมาวหาติ มีเขียนไว้นะครับผม แล้วก็มีพระปรมาภิไธยย่อนะครับ ภปรอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ภายใต้นะครับ ก็มีภาษาไทยนะครับ น่าจะเป็นคำแปลนั่นแหละครับ คำแปลของอ่าภาษาบาลีข้างบนนะครับ ก็แปลว่านะครับ ธรรมที่ประพฤติดีแล้ว ธรรมนำสุขมาให้นะครับ เหรียญนี้ก็มีลักษณะสวยงามนะครับ เป็นหยดน้ำนะครับ เป็นรูปหยดน้ำครับ มาดูขอบขอบเหรียญกันนะครับ เหรียญค่อนข้างหนานะครับ เหรียญนี้ นี่ครับ ขอบเหรียญก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าจับดูเหรียญจริงเนี่ยนะครับ ก็จะรู้สึกมีน้ำหนักนะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับ อีกหนึ่งด้านนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวยงามนะครับ เหรียญหยดน้ำไม่มีห่วงนะครับผม ออกปี สองห้าสองห้า นะครับ ด้านหน้านะครับ ก็จำใบหน้าท่านไว้นะครับ แต่เหรียญนี้ก็ยังไม่มีเก๊นะครับ หรืออาจจะมีแล้วก็ได้ แต่ผมอาจจะยังไม่เจอเก๊นะครับ เหรียญนี้ เป็นเนื้อนวะนะครับผม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวยงามนะครับ ส่วนของด้านหลังนะครับส่องกันอีกรอบนึงนะครับ ก็จะมีอักษรนะครับ เขียนไว้ชัดเจนนะครับ อักษรครับผมคลิปนี้นะครับก็ขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ